และดูเหมือนไอ้คนที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้จะไม่มีตัวตนแล้วตอนนี้ จากนั้นเราทั้งสี่ก็ได้ออกวิ่งต่อ แต่ก็ไม่รู้จะไปไหน แต่ในขณะนั้นเอง ดูเหมือนเบอร์สี่จะโดนเปิด ซึ่งผมก็ตามไปดูสถานที่เกิดเหตุ ดูเหมือนคนร้ายจะซุ่มอยู่ข้างบนป้อม และผมไม่รอช้า วิ่งหน้าตั้งเขาใส่เลยฮะ และได้ใช้ซองเจ็ดปีซัดไปสองที แต่ไม่มีคนตาย ผมละเหลือเชื่อจริงๆ คือถ้าเป็นผมโดนนี่น่าจะตายไปตั้งแต่นัดแรกแล้วอะและเขาก็ร่วงลงไป แต่อยู่ดีๆ ไม่รู้ใครมาจากไหน เยอะแยะไปหมด ผมนี่จะเป็นศพอยู่แล้วฮะ เพราะว่าหน้าเขามันลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเพื่อนเราก็เริ่ม down ไปทีละคน เริ่มไม่ใช่ละแบบเนี้ยช่วยผมเพื่อน เออช่วยผม สวย และหลังจากที่ผมลุกขึ้นมาได้ ก็ได้พันยาใหญ่ไปหนึ่งกล่อง ก็จะพุ่งออกมาข้างนอกและได้ใช้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ซัดนายคนนี้น็อกลงไป จากนั้นก็ชุบเพื่อน เกือบไม่รอดละชิบหาย และผมกับคุณอันดับสองก็ได้พากันแยกย้ายหาเหรียญชุบเพื่อนทั้งสอง และตอนนี้เราก็ครบตี้เป็นที่เรียบร้อย สวย ยุงกัดจากนั้นผมก็ได้มาหาของฟรีที่ร้านค้า แต่ในขณะนั้นเองกับมีไอ้เวรนี่มาสะกิดก็ขิดสิครับรอเลย และไม่ทันไรก็มีตัวโผล่มาอีก ซึ่งผมก็ได้สะกิดทำเขาเกือบขิดและเขาก็ขิดเพราะติด skill ใบและท่านผู้ชมครับ เห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่า ดูเสื้อผมสิ กูไปเปลี่ยนตอนไหนแล้วเนี่ยไอชิบหาย